ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่ หน้าหนาวปีนี้ก็มีสวนดอกไม้สวยๆ ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาชื่นชมความงาม และถ่ายภาพสวยๆ อัพลงเฟซกันเลยจ้า วันนี้เป็กกี้พาทุกคนมาที่บ้านห้วยสำราญ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันนี้เรามากันที่สวนแบงค์เบญจมาศฟลาเวอร์คาเฟ่ แปลงแรกที่สะดุดตาเป็กกี้เลยตั้งแต่เดินลงมาจากรถ ก็คือแปลงดอกมะกะเร็ดสีม่วง แปลงนี้สาวๆให้ความสนใจมาถ่ายรูปกันเยอะเลย ค่าเข้าชมสวนถูกมาก สี่สิบบาทเอง ถัดไปใกล้ๆกันจะเป็นแปลงดอกดาวเรือง อยากบอกว่าดอกดาวเรืองสวยมาก มองไปเหลืองอร่ามงามตาเด่นแต่ไกลเลยค่ะ ที่นี่เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยจ้า ถัดไปใกล้ๆกันกับแปลงดอกดาวเรือง จะเป็นแปลงดอกชมพูคอสมอส แปลงนี้สวยไม่แพ้แปลงอื่นเลยค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก บัตรเข้าชมมีแบบ วี ไอ พี ด้วยนะคะ คุณจ่ายแค่ หนึ่งร้อย บาทครั้งเดียว แต่คุณสามารถเข้าชมสวนได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ คุ้มสุดๆ ถัดไปเป็นแปลงดอกทานตะวัน แปลงนี้ติดกับแปลงดอกชมพูคอสมอสเลยจ้า แนะนำว่าถ้ามาที่นี่นะคะ เตรียมชุดสวยๆ มาถ่ายรูปหลายๆชุดเลยค่ะ ชุดเดียวไม่พอ ขอบอก นอกจากที่นี่จะมีสวนดอกไม้สวยๆแล้วนะคะ ยังมีคาเฟ่ห้องแอร์เย็นๆ ไว้คอยบริการอาหารและเครื่องดื่มให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ใครที่เหนื่อยล้าจากการถ่ายรูปมาใช้บริการได้จ้า ด้านนอกจะมีที่นั่งไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ นั่งจิบกาแฟชมวิวสวนดอกไม้เพลินเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก นั่งเป็นชั่วโมงไม่มีเบื่อเลย คลิปหน้า เป็กกี้จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน เพื่อไม่ให้พลาดของดีเมืองไทย ดูจบแล้ว ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สัญญาว่าจะพาไปกินไปเที่ยวให้ทั่วประเทศไทยเลย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า